อาการขั้นเข้าโคม่า ศัตรูของคุณณตอนนี้เวลานี้เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องเครียด จิตใจของเขาปั่นป่วน สมองของเขามืดมน และเขาต้องการทางออกของชีวิตทำให้เขาอาจจะคิดที่อยากจะเข้ามาก่อกวนคุณก็ได้ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 4 เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ลัคนาราศีที่โดดเด่น เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ หรือว่าถ้าหากคุณรู้ว่าศัตรูเป็นใครมี 10 21 14 18 9 16 2 แล้วก็ 13 นะคะมาดูซิว่า สิ่งที่ศัตรูเห็นในตัวของคุณแล้วทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่ได้เลยนะคะ เป็นอาการของคนที่ปั่นป่วนในหัวสมองแต่ไม่ยอมรับนะคะ คือความคิดความรู้สึกอิจฉาริษยาคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นในตัวของคุณเนี่ย มันทำให้สารเคมีในหัวสมองของเขานะคะ เกิดความวิปริต แล้วก็ผสมกลมกลืนกัน โดนเขย่าเยอะไปหน่อย ก็เลยทำให้สมองแล้วก็จิตใจไม่ปกตินะคะ ก็เลยมาก่อกวนคุณนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งที่เขาเห็นในตัวของคุณคืออะไร ทำให้เขาต้องมาปั่นป่วนในชีวิตของคุณ สิ่งที่เขาเห็น ฟังเพื่อไปแก้นำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ สองดาบ ไม่รู้เกี่ยวกับคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสองดาบคือทางเลือกตัวเลือก เขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในทางเลือกตัวเลือกนะคะ ไอ้สิ่งที่เขาเลือกเนี่ยอาจจะเป็นงานก็ได้ อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนก็ได้ในความสัมพันธ์ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเขาคือสามารถที่จะประสบความสำเร็จ สามารถที่จะรวย สามารถที่จะมีความสุขได้นะคะ รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องเลือกเนี่ย มันจะนำมาซึ่งเหมือนกับว่าคือเขาไม่มั่นใจอะ ว่า ถ้าหากเขาเลือกสิ่งนี้แล้ว ความสุขของเขาในอนาคต ความสุขของครอบครัวของเขาในอนาคตมันจะเป็นยังไง เพราะว่าสิ่งที่เลือก อาจจะเป็นโอกาสในด้านของการเงินก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโอกาสในด้านของการงานก็ได้ เพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง สถานะ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ มีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า มีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือเปล่า การงานหรือเปล่า นะกำลังถูกให้ประมาณเลิกจ้างอะไรประมาณนี้ให้เลือกนะคะว่า เธอจะอยู่หรือเปล่า หรือว่าเธอจะออก เพราะว่ามันมีเหตุจำเป็นที่ต้องได้ใช้จ่ายไง นะ ถ้าเธอออกไป เธอก็อาจจะได้เงินกองทุนอะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะยกตัวอย่างนะคะ จากความรู้อันน้อยนิดที่ได้เรียนรู้มานะคะ ก็ไม่เข้าใจตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นเหมือนโอกาสที่ศัตรูของคุณจะต้องเลือก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ถึงอยู่ต่อไปนะ เพื่อนสังคม ความรักความสัมพันธ์ก็ไม่มีความสุขอยู่ดีนะคะ ควรที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ได้แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมาเห็นชีวิตของคุณ มีความสุข มีเงินมีงาน นะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในขณะที่เขายังอยู่กับที่อยู่เลย นะคะ ในขณะที่เขายังมีปัญหาครอบครัวอยู่เลย ปัญหาการเงินด้วย แล้วคุณรวยอ่ะ แล้วคุณร่ำรวยอ่ะนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ย แล้วทำให้เขารู้สึกเครียดว่า ถ้าเขาทำอะไรไปมากกว่านี้ขอขยาย Temperance 7เหรียญรอคอย นะ รอคอยการเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าเปลี่ยนนะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไม่มั่นใจ เปลี่ยนไปแล้วจะดีหรือเปล่า อารมณ์นี้เลยนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งที่เขา เปรียบเทียบชีวิตเขากับชีวิตคุณ ในขณะที่คุณเนี่ยนะชีวิตดีมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า ในอาชีพการงาน มีเงินนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต แต่เขาเนี่ยต้องเลือกไง ต้องเลือกทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูของคุณเนี่ยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ ที่ทำให้เขาต้อง เครียดวิตกกังวลใจ และทางออกของเขาคืออะไร คือการเข้ามาปั่นป่วนก่อกวนชีวิตของคุณ นะคะ เป็นทางออกที่ค่อนข้างที่จะสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคุณเนาะ ก็ถือซะว่านะใครที่แบบเจอศัตรูก่อเวรก่อกรรมคอมเมนต์ระรานสร้างเวรสร้างกรรมอะไรเงี้ยเรายังมีกรรมผูกพันกับเขานะคะ ในเมื่อเราได้ชดใช้บางสิ่งบางอย่าง จากการกระทำของเขาแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วผลกรรมมันก็จะจบสิ้นลง นะชาติหน้าก็ไม่ต้องเจอกันอีกนะคะหรือว่าถ้าแบบว่าเขาทำอะไรคุณในภพนี้ชาตินี้ขอให้ผลกรรมเนี่ยมันสะท้อนย้อนกลับอย่างรวดเร็วไม่ต้องมีอะไรที่มันติดค้างกันอีกนะสัมมาสัมไป นะมาทางไหนก็ไปทางนั้นนะคะ มาจากนรกก็กลับไปนรก นะคะมาจากขุม ไหนก็กลับไปขุมนั้นเลยอารมณ์นี้นะคะไม่สนใจเพราะว่าทำงานหาเงินนะคะไม่ได้ขอใครอารมณ์นี้นะคะก็ อธิษฐานไปเนาะ ก็มีคำสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวจะโพสต์ให้ เป็นคำสวดมนต์เกี่ยวกับการป้องกันคนที่คิดร้าย สะท้อนย้อนกลับพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็น นะคะก็ได้เดี๋ยวจะโพสต์ให้ใน ช่องทางของชุมชนนะคะของช่อง channel นี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูของคุณเนี่ยตอนนี้เวลานี้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ เหตุการณ์เรื่องราวอะไร จึงทำให้เขามาปั่นป่วนชีวิตของคุณนะคะ อาจจะไม่เกี่ยวกับคุณหรือว่าอาจจะเกี่ยวก็ได้นะ The Temperance มีการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันนำมาซึ่งความทุกข์ มันนำมาซึ่งปัญหาการเงิน ไม่รู้ตกงานหรือเปล่านะ ไม่รู้ออกงานเปลี่ยนงานแล้วหรือเปล่านะหรือว่า ความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานเริ่มจะไม่มั่นคงละนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายของบริษัทที่เขาทำงานก็ได้ นะคะเพราะว่าไม่เกี่ยวกับคุณเลยเนี่ยเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานเขาเลย The Devil นะคะเกี่ยวกับสังคมที่ทำงานเขาเลยหรือว่าปัญหาการเงินที่เขาสร้างขึ้นมาเองสภาวะหนี้สินต่างๆก็ได้นะคะไม่เกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับเพื่อนก็ได้นะคะอาจจะไปก่อกวนนะกวนประสาทชาวบ้านชาวเมืองเขาบ่อยอะไรเงี้ยท้ายที่สุดแล้ว นะก็เจอผลวิบากกรรมก็ได้เช่นกันนะคะ The Temperance มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมีการเริ่มต้นใหม่ ของชีวิตนะการงานนะเริ่มงานใหม่หรือว่าเริ่มครอบครัวใหม่ก็ได้ เขาพยายามที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนแล้วก็สังคม หรือว่าความรักความสัมพันธ์นะที่เขาไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย คือมันทำให้มันดีขึ้นนะทำให้คู่รักคนรักเชื่อใจไว้ใจทำให้เพื่อนนะเชื่อใจไว้ใจทำให้เพื่อนหันกลับมาสนใจใส่ใจอารมณ์นี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนแล้วก็สังคมนะสถานที่ทำงาน อาจจะมองเขานะคะ เป็น เจ็ดดาบอะนะคะเป็นพลังงานของคน toxic เป็นพลังงานของคนที่ไม่น่าไว้ใจ เป็นพลังงานของคนโกหก หลอกลวง นะคะหรือว่าไม่น่าเชื่อถือก็ได้ นะเหมือนถูกสังคมเพื่อน ที่ทำงานครอบครัว นะมองในแง่ลบ เนาะ และ เขาตกอยู่ในสถานการณ์อะไร The Strength เขาต้องอดทน เขาต้องเข้มแข็ง เขาต้องพยายามที่จะเหมือนกับว่าประคับประคองหรือว่าบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนตัวของเขาเนี่ยเหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยเนี่ย มันต้องรับผิดชอบ แล้วมันต้องทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ก็ได้นะคะ มันเป็นหน้าที่ของเขา คือไม่ทำก็ไม่ได้ อย่างเช่น ถ้าแบบ ต้องไปสอนงาน ต้องไปทำงานตรงนี้ แต่เขาไม่ชอบ ก็ได้นะคะ แต่จำเป็นต้องทำ เพราะว่าถูกสั่งมา ถูกมองมา ถูกเพื่อนสังคมนะคะ มองมาหรือว่าบังคับ ถูกหัวหน้า คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่ ๆ บังคับมาก็ได้เช่นกัน หรือว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันไม่ได้สร้างรายได้กับเขาเพิ่มขึ้น ประมาณรายได้น้อยลง แต่ทำงานเหนื่อย นะ เครียด นะคะแล้วก็ไม่ได้เห็นถึง ความดีของเขาประมาณนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่า เครียดเนาะ ไปหาก่อกวนชาวบ้านดีกว่านะ ไอ้ใครที่แบบ เรียกว่าประสบความสำเร็จ ใครที่ดีกว่า มีชีวิตที่ดีกว่านะ ไปกวนซะหน่อย นะคะ The Judgment เขาเจอวิบากกรรมคุณ เขาเจอวิบากกรรมในเรื่องของการที่ กรรมแต่ก่อนน่ะนะคะที่เขาเคยสร้างไว้ ตอนนี้เขาก็ประมาณที่หนีหัวซุกหัวซุน หรือว่าคอยที่จะประคับประคองชีวิตของเขาเนี่ย ให้ เรียกว่าขยันมากขึ้น นะหรือว่าเหมือนกับทำดีมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเพื่อที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นถึงผลงาน หรือว่าผลงานของเขาจะได้ออกมานะมีรายได้มากขึ้นนะก็ขยันทำมาหากินแหละ นะแต่รู้สึกว่า เหมือนเจอวิบากกรรมอะขยันยังไงก็รายได้ก็ยังน้อยอยู่ดี ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาอยู่ดี จึงทำให้เขารู้สึกเหมือนกับรู้สึกว่าอดีต เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ เขาเป็นคนที่เหมือนกับได้รับการชื่นชมสรรเสริญยกย่องนะคะแต่เขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ว่ามันเป็นวิบากกรรม มันถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเขาเสวยสุขมานานและเขาทำเวรทำกรรมมานานและถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเหมือนกับ มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ารับผลกรรมบางสิ่งบางอย่างกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ นะคะไม่ว่าเขาจะทำกับใครก็ตาม มันเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนมากๆ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง หรือไม่ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ เรียกได้ว่าสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทำให้เขาต้องเก็บเนื้อเก็บตัว เจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ คือเรียนรู้จากคนอื่น หรือว่าเรียนรู้จากไอ้สิ่งที่ เรียกว่าเป็นประสบการณ์นะคะนำมาสรรสร้างธุรกิจการงานรายได้ บางทีคนคนนี้เขาก็อาจจะศึกษาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียล การทำงานออนไลน์ เป็นครีเอเตอร์ เป็นยูทูบเบอร์อะไรก็ได้นะ ซึ่งตอนนี้เขามีความสนใจอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีรายได้หลายๆช่องทางนะ จะทำจริงจังสักทีอดีตเนี่ย อาจจะเคยทำแหละ แต่มันไม่จริงจัง มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะจริงจังแล้ว เพราะว่าอาจจะเห็นคุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานโซเชียลก็มักที่จะมีศัตรูคู่แข่ง นะ ที่เขาเหมือนกับว่าทำงานเกี่ยวกับโซเชียลเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่โด่งดังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเรานะคะ มันก็ธรรมดาที่เขาจะมาระราน เขาว่าง <laughs> และพลังงานของเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกับคุณ ก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จ นะคะ เขาก็เลยอิจฉา นะ ก็เป็นธรรมดานั่นแหละนะ คนเก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่มีแสง คนที่มีสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ก็ย่อมมีคนคิดอิจฉา และพลังงานของคนคนนี้เขาเจอสถานการณ์อะไร เพราะเขาต้อง คืออยู่ไม่อยู่กับที่อ่ะ ไม่สามารถจะอยู่กับที่อยู่นิ่งไม่ได้ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการ ดูแลคนในครอบครัว นะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะที่มันยังมีมากอยู่ แต่รายได้มันอาจจะลดน้อยลง ถ้าคนเนี้ยเขาทำงานบริษัทใช่ไหม เหมือนกันกับคุณ คนคนนี้ก็อาจจะ โอทีมาน้อย รายได้มันก็เลยน้อย ก็เลยอิจฉาคุณที่แบบคุณไม่ต้องมีภาระอะไร ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร หรือว่าประสบความสำเร็จแล้ว มีเงิน นะใช้จ่ายสบายๆ แต่ในขณะที่คุณใช้จ่ายสบายๆ คนคนนี้เขามีปัญหาครอบครัวอยู่ นะคะ ก็เป็นดินพอกหางหมูที่จะต้องรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้คุณ อิจฉาคุณที่คุณมีความสุขนะคะ มีความสบาย ไม่ต้องมีภาระหน้าที่อะไรนะ เป็นคนที่มีในเรื่องของธุรกิจการงาน อิสระเสรี ดูร่ำรวยนะคะ ดูแบบใช้ชีวิตที่อิสระ นะ กิน สบาย อยู่สบาย ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย เห็นไหม เห็นคุณเป็น9เหรียญนี่แหละนะคะ ผู้หญิง9เหรียญ คนที่ดูแลตัวเองได้ ผู้ชาย9เหรียญ ที่มีธุรกิจการงาน มีเงิน มีความสำเร็จ มีความมั่นคงในชีวิตนะ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคลาภ และเป็นพลังงานของคนที่แบบคือ รวยสวยเก่ง แต่ก็ไม่เปิดเผยตัวตน นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือมีแต่สิ่งดีๆเข้าหานะมีแต่ผู้คนชื่นชอบชื่นชมนะมีแต่เหมือนกับพลังงานเดอะสตาร์ดูสิโอ้โหนะในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาทำได้ไหมทำก็ไม่ได้ นะคะคือเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิต ก็รู้สึกว่า อิจฉาแล้วก็หมั่นไส้คุณมาตลอดนะก็รู้สึกเหมือน มันเป็นพลังงานของการที่แบบ ถ้าเป็นเพื่อน นะคะเพื่อนร่วมงานสถานที่ทำงานเก่า ก็มีความอิจฉาไม่ชอบในความรวย แต่ถ้าเป็นพลังงานของผู้ชายเพศตรงข้ามก็จะมีความรัก คุณก็จะมีความชอบในตัวของคุณนะแล้วก็รอคอยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะคะก็อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะถ้าแบบเป็นคนรักเก่า นะยิ่งใช่เลยพลังงานคนรักเก่าแฟนเก่า นะก็มีความพยายามที่อยากจะเป็นคู่รักคนรักกับคุณนะคะก็ มีเรื่องของการที่แบบเหมือนคิดหนักกับการที่แบบโอ้โหอยากได้คนแบบเนี้ยมาเป็นคู่ครองมาเป็นภรรยาเป็นสามีนะคะทำยังไงได้ล่ะนะคะก็คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องทำอะไรที่มันเหมือนกับ ต้อง มีความมั่นคงในชีวิตนะคะเขาก็เลยต้องเหนื่อยหน่อย แต่สำหรับนะคะพลังงานของคนที่อิจฉาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่เคยได้รับความสำเร็จในชีวิตเขาเหนื่อยเขาลำบาก แม้เขาจะมีสามีแม้เขาจะมีครอบครัว สามีคู่ครองคนรักก็ไม่เคยช่วยเหลือเขาเลยนะคะสามีเจ้าชู้ นะก็เลยเป็นภาระ ความรับผิดชอบของเขาเพียงแค่คนเดียวพอมาเห็นคุณเนี่ยโอ้โหมีชีวิตที่สุขสบายเนาะ นะคะไม่มีภาระอะไรละ ก็เลยอิจฉาแล้วก็ไม่ชอบเห็นไหมมีพลังงานคนเก่าเพื่อนเก่าสังคมเก่าที่สอดส่องดูชีวิตของคุณนะคะซึ่งเขาน่าที่จะมีความรู้สึกเจ็บปวดหลังจากที่การที่เขาได้ส่องดูชีวิตคุณแล้วคุณเป็นเดอะซันคุณเป็นหนึ่งเหรียญ คุณเป็นพลังงานของคนที่แบบเรียกว่าเขาเคยดูถูกเหยียดหยามคุณ เขาเคยอิจฉาคุณเขาเคยคิดไม่ดีกับคุณเขาเคยพูดนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณในสังคมเพื่อนที่ทำงานแต่ชีวิตของคุณกลับประสบความสำเร็จ นะมีชื่อเสียงมีผู้คนล้อมรอบ คุณไม่ได้สนใจคำพูดคำดูถูกคำเหยียดหยามของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว หรือแม้กระทั่งพลังงานที่เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มสังคมเดียวกันเนี่ย นะรู้สึกว่ายืนเฝ้ามองเฉยๆอะนะยืนเฝ้ามองความสำเร็จของคุณ นะคะ ในส่วนที่ตัวของพวกเขาเนี่ยกัดหัวกัน นะคะรุม นินทาใส่ร้ายป้ายสีกันอยู่ในสังคม toxic อยู่ในสังคมที่แบบ สวมหน้ากากใส่กันอะไรเงี้ยแต่คุณ ประสบความสำเร็จนะไปอยู่อีก นะสวรรค์อีกชั้นหนึ่งละ กลุ่มเหล่านี้นะก็ยังอยู่ในพื้นดิน <laughs> อยู่บนนะคะพื้นดินบนโลกมนุษย์อยู่นะคะส่วนคุณเนี่ยก็ขึ้นสวรรค์6คทาประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานมีผู้คนชื่นชมชื่นชอบปรบมือนะคะสรรเสริญยกย่องในความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาด ศัตรูทำไร ศัตรูได้แต่ยืนมองตาปริบๆนะคะแล้วก็อิจฉา แล้วก็นะไม่มีอะไรจะนินทามาคอยจับผิดนะคะ เห็นแต่ความสำเร็จเห็นแต่ความสุขเห็นแต่ความร่ำรวยเห็นแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณนะคะเอาอะไรมานินทา <laughs> เนาะยิ่งทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะสามดาบนะเสียใจเสียดายนะไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นคนรัก นะแล้วก็พลังงานของสามีเก่าคนรักเก่าได้ด้วยนะคะนี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ที่ทำให้ศัตรูของคุณนะน่าที่จะเกิดสภาวะของความเครียด นะคะแล้วก็ทำให้เขาต้องหาทางระบายความรู้สึกเพราะชีวิตของคุณดีดีนะชีวิตของคุณแบบเรียกว่านะไปได้ดีมีความสุข อยู่ในนอนอยู่บนปุยนุ่นนะคะส่วนเขานอนอยู่บนกวากหนามของดอกกุหลาบนะอันแหลมคมหนามใหญ่ด้วย กวากหนามกุหลาบหรือว่ากวากหนามต้นงิ้วก็ไม่รู้นะ <laughs> ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ